สัตว์ในป่าหิมพานต์อันแสนพิศวงนี้มีเยอะจริงๆนะคะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้คงต้องขอพูดถึงกันซะหน่อย เพราะว่าอภินิหารของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ และการเดินทางของชีวิตเขาเนี่ยแทบจะเทียบกับซีรีส์ที่กระชากอารมณ์สุดๆไปเลย เจ้าสัตว์ตัวนี้เป็นชายที่มีร่างเป็นลิง หางเป็นปลา เพื่อนๆนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใคร เรามาพูดชื่อเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่า และเจ้าตัวนี้ก็มีชื่อว่า มัจฉานุค่ะ มัจฉานุเป็นสัตว์หิมพานต์ที่มีฐานะเป็นขุนพลวานร มีกายสีเผือกผ่อง มีหางเป็นปลา แต่งกายตามอย่างขุนศึก ถือดอกบัวเป็นอาวุธ ที่มาของลูกผสมระหว่างลิงและปลาก็มาจากคุณพ่อค่ะ ที่เป็นหนุมานและคุณแม่ที่เป็นนางสุพรรณมัจฉา เออ ทำไมหน้าบูดเบี้ยวหน่อยล่ะคะ ก็เพราะว่าทั้งสองเนี่ยมาได้เสียกันทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่างเป็นศัตรูกันนะสิคะ ถ้างั้นขอเริ่มต้นเปิดฉากซีรีส์กันเลยดีกว่า ขอปูพื้นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่พระเอกของเรามัจฉานุแบบเร็วๆก่อนเลยนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านางสุพรรณมัจฉาซึ่งเป็นลูกของทศกัณฐ์ นางถูกสั่งให้ไปกับบริวารค่ะ เพื่อที่จะดำน้ำลงไปในมหาสมุทรและรื้อหินที่หนุมานทหารเอกของพระรามเนี่ย เอาหินมาถมเพื่อที่จะทำเป็นถนนข้ามไปกรุงลงกา เจ้าหนุมานชาสมรค่ะก็สงสัยโอ๊ยทำไมทำไมถมไปตั้งนานไม่เสร็จสักทีในเจ้าถนนนี้เนี่ยก็เลยดำลงไปดูค่ะ ก็เลยไปเห็นว่านางสุพรรณมัจฉากับบริวารเนี่ยกำลังรื้อหินเลยค่ะกำลังฆ่าไปทิ้งฆ่าไปทิ้งฆ่าไปทิ้ง เจ้าหนุมานโมโหมากค่ะ ชักตรีขึ้นมากะที่จะปลิดชีพนางสุพรรณมัจฉา แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่เห็นสาวเจ้าเต็มๆแล้ว อาวุธได้เปลี่ยนเป็นความรักเฉยเลย เจ้าช่างบังอาจนักมารื้อหินของข้า อย่างนี้ต้องโดน ปิ๊ง ความรักของข้าไป ท้ายที่สุดหนุมานเกี่ยวสาวจนมีลูกด้วยกัน นางสุพรรณมัจฉาสำรอกออกมากลายเป็นมัจฉานุ เอาล่ะ ขอข้ามเรื่องการสร้างถนนไปเมืองลงกาแล้วก็จบเรื่องคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพระเอกของเรามัจฉานุมาแล้ว ไม่งั้นถ้าเกิดเล่าต่อเนี่ยคงยาวแน่ๆหลังจากที่มัจฉานุออกมานางสุพรรณมัจฉาก็กลัวทศกัณฐ์พ่อของตัวเองรู้ค่ะว่ามีลูกกับฝ่ายศัตรู เลยเอาลูกน้อยไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเล เอา แต่ก็ยังโชคดีค่ะที่ยักษ์ไมยราบเจ้าเมืองบาดาลมาเห็นเจ้าลูกผสมตัวนี้ก็เลยเก็บเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมค่ะ แม่พญายักษ์ตนนี้ถึงแม้ว่าจะมีนิสัยดุร้าย แต่ก็มีโมเมนต์ใจบางเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ความพีคของเรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้นะสิคะ เมื่อมายราบลักพาตัวพระรามมาที่เมืองบาดาล หนุมานได้ติดตามพญายักษ์มาเพื่อช่วยนายของตน แต่มาเจอเจ้ามัจฉานุที่ทำหน้าที่เฝ้าด่านสระบัวอยู่ เลยต้องต่อสู้กันหน่อยค่ะ สู้กันสุดฤทธิ์หลายกระบวนท่าไม่มีใครเอาใครลงสักที เจ้าลิงซีเนียร์ก็เลยถามเจ้าจูเนียร์ลูกผสมนี้ว่า เอ็งน่ะเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันเชียว เมื่อได้ยินคำตอบค่ะว่าคุณพ่อและคุณแม่เป็นใครก็ต้องแบบเออ ใครเป็นหนุมานก็ต้องสงสัยแล้วค่ะว่า เอ๊ะ นี่ลูกฉันเหรอ แต่สิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่าเป็นลูกหนุมานและหนุมานเนี่ยดีใจสุดๆเลย ก็คือว่า เจ้ามัจฉานุเนี่ยสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ค่ะ ขอแจ้งข้อมูลเล็กๆไว้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนุมานนะคะ คือว่าถึงแม้เขาจะอิทธิฤทธิ์เยอะแยะแล้วก็แบบว่าดุดัน แต่เขายังมีโมเมนต์มุ้งมิ้งที่ว่าหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนได้ค่ะ เอาล่ะ พ่อลูกก็หากันเจอสักที แถมลูกไม้ยังหล่นไม่ไกลต้นซะด้วย นี่เพื่อนๆคิดว่าพีคแล้วใช่ไหมคะ มีพีคในพีคอีกค่ะ ไม่งั้นมันไม่สมเป็นซีรีส์หรอก หนุมานพ่อผู้ให้กำเนิดบอกเจ้ามัจฉานุว่าให้พูดที่ซ่อนมาว่าไปซ่อนพระรามไว้ที่ไหน มัจฉานุนั้นยังมีความกตัญญูต่อพ่อบุญธรรมอยู่ค่ะ รู้เลยว่าจังหวะเนี้ยอึดอัดสุด เลยทำได้แค่บอกใบ้ค่ะ สุดท้ายหนุมานก็ไปยังจุดที่ซ่อนพระรามได้ค่ะ และรบกับพญายักษ์จนชนะ จากนั้นก็พาพระรามและลูกกลับไปพร้อมกัน เมื่อเสร็จกรุงลงกาครั้งที่สองและกรุงมาลิวัน พระรามได้ตัดหางที่เป็นปลาของมัจฉานุออก แต่งตั้งให้เป็นอุปราชเมืองบาดาล อวยยศเป็นพญาหนุราชครองกรุงมาลิวันในเวลาต่อมาค่ะ ถือว่าการเดินทางชีวิตของมัจฉานุนั้นสุดจริง แต่ก็จบลงด้วยความแฮปปี้นะคะ หลาย อี พี ที่ผ่านมาที่พวกเรา Cryptic ไฟว์ ได้แนะนำความ Amazing ของสัตว์แต่ละตัวไป เชื่อว่าต้องเป็นที่สนุกสนานของเพื่อนๆ ยังมีความน่าพิศวงของหิมพานต์ The Forest รอเพื่อนๆอยู่ใน อี พี หน้า แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ